มาถึงแล้ว มาแล้วนะครับ รับ bib ด้านในหอ ตอนนี้เราอยู่ที่งานรับ bib นะครับ Amazing Thailand Amazing Thailand บางกอกมาราธอน ไป ไปรับ bib กัน ตัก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  เฮ้ย เราดูแผนที่ก่อนดีกว่า นี่นะครับ แผนที่นะครับ อ่า ตรงนี้เป็น ที่ไหนวะ อันนี้สนามหลวงแน่เลย อันนี้สนามหลวงนี่จุด finish แน่เลย จุด finish จุด finish อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้จุดสตาร์ทของ สิบ โลกับ สี่จุดห้า โล อันนี้ก็จุดสตาร์ทของ สี่สิบสอง กับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนครับ นี่มาบุญครองอยู่นี่ จุดสตาร์ทอยู่นี่ แล้วก็บล็อกสุดท้ายก็อยู่นู่น โอ้โห สนามศุภพอดีเลย รับ bib กัน จุดรับ bib อยู่ไหน
ได้เยอะหรือยังอาจจะ
จุดรับ bib อยู่ไหน อ๋อ อยู่ในนี้
The first
เข้าไป
when you go
รับ bib กันดีกว่า ไปครับ
on the left hand side, the white and the pink color there is Muang Thai Insurance. Today if you have their application, you get a lot of points you can exchange
นี่ I never run a marathon
for them. And also if you need
change my life
about insurance
ถ้ามา
tax, you
ถ้าวิ่งมาราธอนแล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตเรานั่นเองนะครับ โอเค
put the yellow color is the sponsor. Today
เข้ามาแล้วก็เจอบูธเมืองไทย
Thai
เจอบูธสปอนเซอร์เช่นเดิม
และสำหรับท่านไหนนะคะที่บอกว่าอยากจะลองเครื่องดื่มสปอนเซอร์วันนี้มีเครื่องดื่มเป็นสลัชชี่จากสปอนเซอร์สดชื่นสดชื่นนะคะทุกท่านเนี่ยได้ดื่มกันรวมไปถึงยังมีกิจกรรมค่ะมีเกมให้เล่นด้วยซึ่งเมื่อกี้ดิฉันก็เข้าไปเล่นเกมด้านในมาแล้วเนาะ
แล้วก็มีบูธโตโยต้านะครับ ตกลงรับตรงไหนวะเนี่ย ให้เราเข้ามา ข้างในใช่ไหม เออ อ้าวมาม่า
เหนื่อยกันเหมือนกันเนาะเอาเอาบอกเป็นว่าใครที่เป็นนักวิ่งค่ะวิ่งไวอ่าแนะนำเลยไปร่วมกิจกรรมเล่นเกมกับทางสปอนเซอร์
มาม่า มีเวที อ๋อเดี๋ยวนั้นมีบูธนะครับบูธ สวัสดีครับ
นะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อม
รับ bib รับ bib รับ bib มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคนะครับ ก็อยู่ที่ชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ดใช่ไหมชั้นแปดชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เออชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์โอเคสวัสดีครับ
เพจปันปันวิ่ง
อะไร ใช่ครับมาแล้วครับ
โอเค ระยะไหนครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดโอเคพิษ
โอเค จริงๆแล้วเขาให้ เมื่อกี้เขาน้องเขาให้สแกนในมือถือ แล้วก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็พิมพ์หมายเลขบัตรประชาชนก็จะโผล่มาที่หน้านี้ว่า register success นะครับ แล้วเราก็จะเดินไปที่ ยี่สิบเอ็ด กิโล ยี่สิบเอ็ด กิโล น้องเขานั่งว่างอยู่ ตรงนี้ได้ไหมครับ อ่า อันนี้ครับ
ขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ
บัตรประชาชนอีกรอบ เราเก็บเข้าเก็บออกอยู่เนี่ย อันนี้ครับ โอเค ระหว่างนี้ก็รอ ให้น้องเขาช่วยจัดการให้นะครับ มีคนมาเยอะหรือยังวันนี้
วันนี้ ถ้าถ้าเทียบกับเมื่อวานวันนี้น้อยเลยค่ะ
อ๋อต้องรอพรุ่ง
น่าจะเยอะตอนเย็น
เออก็ต้องรอพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์ด้วย
เออแน่นอน โอเค เอาละ รอ
พี่ไป
อ่าไหนโอเคเอามามามา เสร็จแล้ว น้องก็เข้าไป เอาบิ๊บมาให้เรานะครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับ
คูปองส่วนลดสินค้าภายในงาน
คูปองส่วนลดมีส่วนลดเอ่อซูเปอร์สปอร์ตสี่ร้อยบาท เดี๋ยวนะ
อันนี้เดี๋ยวรบกวนตรวจสอบรายชื่อด้วยนะคะ
โอเคโอเคได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่ทีละอย่าง อันนี้ก่อนนะครับ
ใบสีชมพูรับรอรับเสื้อฝั่งนี้ได้เลยนะคะ
สี่คนอ๋อให้ตรวจสอบชื่อก่อนนะ โอเคเรียบร้อยครับ
ค่ะ รับเสื้อรับเสื้อได้
เรียบร้อย อ่าขอบคุณมากครับ เสร็จแล้วก็ ตรวจสอบชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปรับเสื้อทางด้านโน้น เดี๋ยวขอเก็บของก่อนเต็มมือเลย เต็มมือเลย นี่ได้นี่มา มี voucher สี่ร้อย แล้วก็มี voucher สองร้อยนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย พี เอส Center พี เอส Center Rehab แหมเหมือนรู้เลยนะว่าพอ เหมือนรู้เลยว่าพอ วิ่งเสร็จก็ต้องเจ็บทันทีอะไรเงี้ยนะ อ่า bib มาแล้ว bib มาแล้วนะครับ นี่ bib มาแล้ว bib มาแล้ว หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหกสามเจ็ด ไปต่อไปรับเสื้อกัน ก็ใช้เวลาไม่นานนะ รวมๆแล้วก็ประมาณสัก เอ่อห้านาทีแต่เมื่อกี้เรา งงงเงินๆอยู่เลยใช้เวลานานเลยห้านาทีอ่ะ อ่ะมารับเสื้อรับเสื้อ L
ขอใบบินเอ่อคูปองค่ะ
โอเค
เขียวทุกระยะหน่อย เขียว เรื่องของที่เป็นค่ะ
เสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับ
ใช่ไหม
เรียบร้อยขอบคุณมากครับ
เขียว
ได้มาแล้วเสื้อไซส์ L นะครับเสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาไม่นานดีจังไม่นานจริงๆด้วย แล้วเราก็มา อันนี้อันนี้ทำอะไรเอ่ย อันนี้ทำอะไรครับ เช็คเช็ค bib ใช่ไหม อ่า เรียบร้อยขึ้นชื่อ แล้วนะครับตรงดี โอเคขอบคุณมากนะครับนะครับ อ่ะเรียบร้อยเมื่อกี้เราก็เช็ค bib แล้วจบ ครบกลับบ้านไป แล้วก็ออกมาที่งาน งานนี้ก็มีอะไรบ้าง อ่าเรียบร้อยแล้วครับ รับบิบเสร็จแล้วใช้เวลาประมาณสัก ห้า นาทีนะ ห้า นาทีก็เรียบร้อยนะครับ ที่งาน ATMBKK สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วเราก็มาโผล่ตรงบริเวณด้านหลังภายในฮอลล์ที่จัด EXPO นะครับ ดูซิมีอะไรมาบ้างเนี่ย ร้านนี้ Better Sport นะครับ โอเค มีเสื้อด้วย สวยจัง โอ้เสื้อผ้าดีจังเลย ผ้าบางดี ชอบ เสื้อ Better Sport มีกางเกง กางเกงก็ผ้าบาง ผ้าบางเชียนี่เสื้อตัวเล็กนี่เสื้อเด็กเหรอเนี่ย เสื้อเด็กเหรอ ไม่ใช่มั้ง เสื้อผู้เสื้อผู้ใหญ่มากกว่านะครับ ร้านเค้กครีมสปอร์ตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ EXPO นะครับ มีร้านเค้กครีมสปอร์ต มีร้านอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนขายอะไรอะดรีนาลีนก็ขายพวกเสื้อผ้าเหมือนกัน นี่ก็ขายพวกเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพวกมีถุงเท้าด้วย ถุงเท้าลายน่ารักน่ารัก ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ย <coughs> เฮ้ย เราเคยมีลายนี้จำได้จระเข้ นี่ลายงู ลายเต่า ม้าลาย อันนี้เอาไปเอาไปใส่กับเอมิซูโน่นี่น่าจะเจ๋งนะคู่นี้ ม้าลายเลยอ่ะ เออ เออ ไอ้ล่าสุดในโปรโปรเบต้าไงเพื่อนนะ น่าสนใจเนี่ย โอเคนี่มีนี่นะครับ แล้วก็ อ่า นี่ขวัญใจนี่ น้องชายผมเป็นหนึ่งคนนะฮะ นี่กำลังขายอะไรอยู่เดีย
ครับสวัสดีครับกำลังขายเยลลี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลงระยะอะไรนี่
สิบค่ะ
ลงสิบโลเหรอทำไมวิ่งนะน้อยจัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไปเล่นกีฬาในลู่แล้วค่ะแปดร้อยพันห้า
เอาเหรอ อ๋อ
<laughs> สิบโลนี่แบบไม่อยากไม่อยากวิ่งแล้วอะ
อ๋อ เออใช่ไปวิ่งมานี่เป็นไงบ้าง
สนุกมาก
สนุกไหม สนุกมากเลย
สนุกแบบไม่เคยวิ่งแล้วสนุกอะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิตอะ
เหรอเลยติดใจเลย
ติดใจมาก ติดใจมากแล้วแบบ
อย่างนี้
พอใส่รองเท้าตะปูแล้วไม่อยากถอดเลยอะ
เอาเหรอ โอ้โห เปลี่ยนสายแล้ว
ใช่แบบคือแบบจากเราที่แบบซ้อมคาร์บอนเยอะๆโอเคเราเรามาจาก background เอ่อ racing flat ก็คือรองเท้าบางกรอบใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับ
แล้วพอแบบมาใส่ตะปูแล้วมันแบบเหมือนกลับไป route เดิมแล้วแบบมันชอบอะค่ะ
แล้วมันสนุกใช่ไหมวิ่งสนุก
สนุกมันสนุกมากแล้วมันปลอดภัย
วิ่งเร็วด้วยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ใช่มันปลอดภัยมันไม่เกะกะคน
เออโอเค
เออไม่มีใครมาด่า <chuckles> ไม่มีรถเออก็เลยชอบ
โอเคโอเค โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวรอรอติดตามเชียร์ในสนามลู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ตอนนี้เรามาเจอเจ้าพ่อเจลนะครับ Dever Energy Gel น้องเดีย น้องเดียวันนี้มีอะไรขายบ้าง เล่าให้พี่ปอฟังหน่อย
วันนี้ก็มีเอ่อมีเจลให้พลังงานครับ อันนี้ก็คือเป็นเจลปกติอยู่แล้วครับ แล้วก็
อ่า นี่ปกติที่เราชิมกันนะ
ใช่ครับ
มีอะไรอีก
แล้วก็มีเยลลี่ตัวนี้ออกใหม่เป็น Diver Shoes อ่าเป็น gummy ที่กินระหว่างวิ่งก่อนวิ่งก็ได้ครับผมอ่า
อ๋อ
อ่า มันก็จะ
อันนี้อันนี้จะได้ได้สัมผัสแบบเคี้ยวหนึบหนึบใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าละมันละลายง่ายมันไม่ได้หนึบขนาดนั้นครับอ่า อ่ามันเป็นจะเป็นเนื้อสัมผัสแบบนี้อ่าตัวนี้เหมาะสำหรับแบบสาย
อ๋อโอเค อ่า
trail หรือว่ากินก่อนวิ่งอย่างนี้ก็ได้
อ่าโอเค
ห รือว่าถ้าเราวิ่งไม่เร็วเราก็ใช้ได้
โอเคอ่าวันนี้มี
อ่า
product อะไรใหม่บ้างไหม
แล้วก็มีตัว electrolyte cap electrolyte tablet ตัวนี้เป็นเม็ดฟูเกลือแร่ละลายน้ำ
อันนี้มันเป็น เม็ดฟู
ใช่ใช่
อันนี้ประโยชน์มันเป็นยังไง
เอา ประโยชน์คือมันจะไม่มีน้ำตาล แล้วมันจะใช้ทานแทนน้ำเปล่าได้ โดยใช้เกลือแร่เป็นตัวดึงน้ำเข้าลำไส้เล็ก มันจะดูดซึมได้เร็วกว่าการดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียว
อ่า โอเคแล้วกินระหว่างกินยังไงวิธีการ
อ่ามัน ก็คือกินแทนน้ำเปล่าได้เลยก่อนวิ่ง แล้วก็ก่อนซ้อมหรือว่าระหว่างซ้อมอย่างเงี้ยครับ อ่าได้เลย
ระหว่างแข่งก็ได้
แต่มันพกอาจจะพกไม่ละลายน้ำไม่ได้ใช่ใช่
อ๋อพวกไม่ถนัด ก็กินเกลือแร่ไปเลยดีกว่าโอเค
ใช่หรือว่าถ้าเป็นสายปั่นอะไรเงี้ยเขาเอ่อเตรียมใส่กระบอกน้ำก็ดื่มได้
อ่า อ๋อถ้าสายปั่นก็ได้อยู่นะมีเวลาในการเตรียมนะ
ครับ ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็มี
อันนี้อะไร
อิเล็กโทรไลต์เอ่ออันนี้แคปซูล
อันนี้เป็นแบบแคปซูล
เป็นแบบ high dose เกลือแร่อ่า ก็จะมีแบบมีคาเฟอีนสีเขียวกับไม่มีคาเฟอีนสีส้มแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าอ่าสองสองแบบอ่า
อืม อันนี้กินยังไง
กินก็คือกินก่อนวิ่งครับ กินก่อนวิ่งประมาณหนึ่งถึงสองเม็ดยี่สิบถึงสามสิบนาที
กินก่อนวิ่ง
แล้วก็ระหว่างระหว่างวิ่งทุกๆหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเม็ด
โอเค อันนี้จะช่วยเราเรื่อง
ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของตะคริว แล้วก็ลดอาการเมื่อยล้า อ่ามีสองแบบ
ช่วยเรื่องตะคริวให้วิ่งได้นานขึ้นทนขึ้น
ใช่ ใช่ใช่
โอเค
ครับก็ประมาณนี้ครับ <chuckles>
ได้ครับมีอีกไหม มีประมาณนี้นะอ่าขอบคุณน้องเดียมากนะครับขอบคุณคัรับ
ใช่ครับ คร บครับ
ไปแล้ว ขอบคุณนะครับไปแล้วครับเรียบร้อย บูธนี้ขายของดีของเจ๋งนะครับอย่าลืมมากันนะ มี Energy Gel แบบ นี่ Energy Gel แบบ เยลลี่ มีอิเล็กโทรไลต์ด้วย นะช่วยป้องกันเรื่องตะคริวนะครับ อ่ะเราไปกันต่อ บูธนี้จบละ นี่รองเท้าแตะวิ่งนะครับ รองเท้าแตะวิ่ง อันนี้เป็นรองเท้าแตะเดินเลยอ่ะ อันนี้เป็นรองเท้าแตะเดินแน่ๆ
แกน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นรองเท้าแตะวิ่งหมดเลยนะครับนี่ อันนี้ Rico Sport มีเสื้อผ้า เสื้อผ้านะครับ กางเกง นี่มีเสื้อ สวยงาม โอ้มางานนี้ก็ ซื้อช้อปปิ้งกลับบ้านได้เพียบนะมีกางเกงด้วย โอเค อันนี้ถุงเท้าเสื้อผ้าบลูบลูนะครับ แล้วก็ อันนี้อะไร อันนี้ Apex Beat อ่า Apex Beat ครับ นี่ Apex Beat Swift นะครับ คู่นี้ก็ขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับ นี่ นี่สีนี้สีขาวหายากแล้วไงไม่มีแล้วสีขาวหาไม่ได้แล้ว เฮ้ยนี่เราเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย อ๋อว่าเขาเป็นแบบนี้นี่เอง เฮ้ยเจ๋งว่ะขอดูหน่อย เมื่อจะเห็นไหมเนี่ย นี่แผ่นคาร์บอนของเขาอะ นี่ไงแผ่นคาร์บอน Power Plate นี่แผ่น Pebax สองแผ่นหนานุ่มนะครับ สวยงาม นี่ไง ไส้ในชั้นโฟมโฟมชั้นกลางของ Apex Beat Swift นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโชว์ bib โชว์ bib ลดเพิ่มเจ็ดร้อยบาทที่งานนี้ เยี่ยม มาต่อที่บูธนี้ซูเปอร์สปอร์ตขายอะไรเนี่ยหลงรองเท้ามาเต็มเลยฮะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนี่ แล้วก็เขามีรองเท้ารุ่นใหม่ๆมาโชว์เต็มเลย มี Alpha Fly Kipchoge ด้วยนะ เอส ซี Elite วี ทู วี โฟร์ นะครับ เออผมก็ อันนี้ก็เป็น Cloud On Cloud Monster Hyper ถ้า เก้าพันหนึ่ง Hyper นะครับอ้าวนี่ไงเครื่องนี้ Safe Size ครับเพื่อนๆครับ Safe Size ที่จะคอย เอ่อช่วยเราในการค้นหารองเท้าที่เหมาะกับเรานะครับ Safe Size สแกน ทรี ดี สแกน แล้วก็ มันก็จะบอกมาว่า เท้าของเราเนี่ย มีความสูงความกว้างความยาวอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับแล้วก็จะแนะนำรองเท้ามาเนี่ยเครื่องนี้ดี Super Sport Central World มีนะครับชั้นสามมี แล้วก็มีอีกหลายที่นะแวะไปดูกันนะครับ เกมของ Super Sport ผ่านไปจริงๆก็มีอีกหลายบูธเลยเนี่ย เอ๊มีนี่ด้วย Personal Best ไปดู Personal Best ดีกว่า Personal Best
ลดลดให้ไปเลย
Personal Best หนึ่งคู่สามร้อยเก้าสิบ สองคู่เจ็ดร้อยห้าสิบ สามคู่หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับ
อุ๊ยขอบพระคุณมีตังค์หรือเปล่า
สวยงามสวัสดีครับสวัสดีครับ สวย วันนี้มันสีใหม่ด้วยนี่นา
มีตังค์หรือเปล่า
นี่สีใหม่
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่สีใหม่เลยเปล่า
มา สีใหม่เลยค่ะ
ขายของหน่อยเร็ว
เปิดที่นี่ได้สองวัน เอามาแค่ไซส์ละร้อยคู่เหลือประมาณนี้แล้ว
แล้วเป็นไง หมดแล้ว
ยังไม่หมด ยังเหลืออยู่
<laughs> ยังไม่หมด
แต่ว่าอาจจะแบบเติมไซส์ยากนิดนึง
อ๋อเพราะนั้นอย่าพลาดต้องมาซื้อเลยใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ อันเนี้ยอัปเกรดจากรุ่นปกติของเราขึ้นมาอีกนิดนึงเพิ่มกิมมิคในการทอค่ะ
ครับ
เฉพาะจุดกล้ามเนื้อ
อ่า
อ่า ให้มันตรงจุดกล้ามเนื้อไม่มากขึ้นอ่า
อ๋อ
แต่การ protect ในรอบ
โอเค เออใช่นี่นี่ต่างจากเดิมแล้วเนี่ยต่างจากเดิมต่างจากรุ่นเดิมที่เคยใส่
เท้าอ่ะเหมือนเดิม ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดีไซน์ แล้วก็ลวดลายที่เพิ่มขึ้นมา
ต้อนรับคริสต์มาสเลย
ที่สุดค่ะ
สวัสดีครับคุณก้องครับ
สวัสดีครับ
นี่คุณก้องจากบูธ Personal Best นะครับนี่สวัสดีครับคุณก้องทำแบรนด์นี้มานานยัง
ครับ ก็ สอง ปีเกือบครึ่งแล้วครับ
สองปีครึ่งอะครับ
ครับ ประมาณนั้นเลย
โอ้โหตอนนี้เป็นที่นิยมของนักวิ่งเลยนะรุ่นนี้
ครับ <chuckles> ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนักวิ่งทุกคนนะที่ช่วยสนับสนุนกันแล้วก็บอกต่อครับ
อืม ที่มาที่ไปทำไมถึงทำ Personal Best ขึ้นมาครับ
จริงๆผมเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว แล้วก็เราหาถุงเท้าวิ่งที่ถูกจริตกับเราไม่ได้สักที
อ๋อ อะฮะ
เราก็เลยลองลองทำถุงเท้าในแบบที่เราอยากได้
อ๋อ
โดยเอา pain point ที่เราเจอในแต่ละยี่ห้อเนอะบางไปหนาไประบายอากาศไม่ดี
อืม อืม
นู่นนี่นั่นจนมา mix จนจนเป็นถุงเท้าในแบบที่เราชอบ เราคิดก่อนว่าถ้าเราชอบแล้วเนี่ย
อา
ก็คิดว่าคือเราเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสกับ gadget ในระดับหนึ่งเลยคิดว่าถ้า
อืมๆ
gadget ที่เราชอบปุ๊บ เพื่อนๆคนอื่นก็น่าจะชอบ
อา
ก็เลยลองอันนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้น
ก็เลยเป็นที่มา
ใช่ครับ
แล้วก็ สอง ปีครึ่งผ่านไป
ใช่ครับ
ผลตอบรับเยี่ยมมาก ผม
<chuckles> ขอบคุณมากๆครับผม
นักวิ่งทุกคนชอบนะครับ ขอบคุณคุณก้องมากที่ออกผลงานดีๆแบบนี้ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วรอติดตามต่อไปนะครับ
ยินดีครับ
มาต่อที่บูธนี้ บูธการัน Energy Gel นะครับ มา มีอะไรเด็ด มีอะไรเจ๋งครับ
เอ่อ การันเนี่ยค่ะ หนึ่ง ซองให้พลังงานถึง สองร้อยสิบ แคลค่ะ
สองร้อยสิบ แคล
ใช่ ก็คือถ้าเราสังเกตตัว Energy Gel แบรนด์อื่น ๆ เนี่ยเราจะรู้ว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เนาะ
อือฮึ
ทำไมการันถึงจะให้ถึง สองจุดสี่ เท่า เมื่อเทียบต่อมล
อืม
เพราะว่าในนี้มันมี Fatty Acid ค่ะ
อือฮึ
ก็คือเป็นตัวไขมันที่เป็นนวัตกรรมที่คุณหมอที่เป็นเจ้าของ product เนี่ย เขาคิดค้นขึ้นมา เลือกตัดเฉพาะ chain ไขมันที่เราสามารถดูดซึมได้ภายในเวลา สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การให้พลังงานของเจลที่มีไขมันน่ะ มันจึงแตกต่างจากเจลที่มีแค่คาร์โบไฮเดรต
อ๋อ
มันจะเป็นลักษณะการปลดปล่อยแบบ release แบบค่อย ๆ release แล้วก็
อา
เอ่อ endurance กว่า
ๆ ๆ
ยาวนานกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
การกินเจลก็จะยุด ลดลงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พกน้อยด้วย
ก็คือกินแค่ซองเดียวก็อยู่ มีพลัง
ใช่ก็ใช่ปกติเนี่ย
ได้นานขึ้นประมาณนี้
ถ้าสมมุติทั่วไปเขาจะแนะนำให้เติมทุก ๆ แปด กิโลเมตรการันสามารถเติมที่
อา ครับ
กม. สิบสอง หรือ สิบห้า ได้เลย แล้วแต่
อา
performance ของแต่ละท่าน
อ๋อ
หลัง ๆ เนี่ยสาย Ultra อะค่ะ บางคนบอกว่าผมวิ่ง หกสิบ ผมกินการันไปแค่ สอง
อ๋อ
มันแล้วแต่เลย ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือด้วยพลังงานของเขาเนี่ยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ทำให้แบบเหมือนกับลดการกินเจลได้ครึ่งหนึ่งของที่
อืม
เท่าที่แบบ performance ของแต่ละท่าน
อา โอเค นี่เป็นจุดเด่นของการันเจลนะครับ
ค่ะ มี สาม รสนะคะตอนนี้
สาม รส มีรสอะไรบ้างครับ?
ตอนนี้มีรส Yuzu Coffee ค่ะ ตัวนี้เนี่ย
ยูซุคอฟฟี่
ไม่ได้มีกาเฟอีน แต่ว่าทำให้เรารู้สึกตื่น เพราะว่ามันเป็นรสกะ รสกาแฟ
อาโอเคครับ
ค่ะ ส่วนตัวถัดมาเนี่ยพออากาศเริ่มร้อน ใช่ไหมคะก็จะเป็นไหมไทยคูลค่ะ
นี่อะไรครับ? ไหมไทย เอ๊ะชื่อ
ไหมไทยคูล
ชื่อนี่มันคุ้น ๆ มากเลยนะ
มันเป็น flavor ที่คุณหมออยากให้เป็นรสไทย ๆ อะค่ะ แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
อ๋อ โอเค
ใช่ ความโดดเด่นของเขาคือความเย็น
อ๋อโอเคครับ
เพราะฉะนั้นก็จะกินแล้วรู้สึกเหมือนสดชื่นน่ะค่ะ
ครับ
ตัวถัด ตัวสุดท้ายคือตัว Honey Lemonade ค่ะ Honey Lemonade จะมีตัว
อา นี่
Electrolyte มากกว่าสูตรอื่น ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกออกแบบให้กินตอนแบบท้าย ๆ race อะค่ะ ก็จะช่วยกันตะคริวได้ด้วย
อืม โอเคครับผม
ใช่
อ่า ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการันเจลนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ ยู วี Ultra นะคะ ก็มาออกบูธด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะ
นี่
ไม่อยากหน้าดำ ไม่อยากเป็นฝ้า ต้องลองใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ทำให้นักกีฬาโดยเฉพาะเลย ไม่วอก ไม่ลอย ไม่มัน ไม่แสบตาด้วยค่ะ
นี่ ดูพี่ทั้งสองท่านเป็นแบบอย่างเห็นไหมไม่มีนะ
<laughs> หน้ายังรอดอยู่
ใช้แล้วดีแน่นอน
รักจะออกกำลังกายกลางแจ้งต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยค่ะ
<laughs>
เพราะว่ารักษามันแบบแพงกว่า
ใช่
แล้วก็ยากกว่าด้วยนะคะ
ใช่ ถูกแล้วซ้อมเยอะด้วยครับ ผมซ้อมเยอะ เยอะมากนะซ้อมกลางแดดเยอะ แล้วก็อยู่กลางแดดเป็นเวลานานตลอดครับ
ว่า
อืม
จะไปร้อยโลอีกแล้ว ก็เลยแบบซ้อมเยอะค่ะ
นั่นไง นั่นไง
<laughs> แต่ไม่ไม่อีกแล้วไปทุกเดือน
<laughs> ไปทุกเดือน
เสพติดร้อยโลเสพติดความทรมานแล้วเหรอครับพี่
แล้วแบบ ใช่ แล้วถ้าเกิดกลับมาแบบหน้าดำเราก็จะโดนกองถ่ายว่าอีกอะไรเงี้ยไม่ได้
เออ <laughs>
อ๋อก็เลยต้องมีของอาวุธดีๆ
อืม
ใช
แบบนี้
่
ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้เป็น Physical Sunscreen ด้วยนะคะ ไม่ใช่เคมี มันสามารถสะท้อนแสงได้ทันทีเลย
อา
ไม่ต้องรอแบบ สิบห้า นาที สามสิบ นาที ตัวนี้จะแบบไม่ดูดซับแสงแดด สะท้อนทันทีเลย
อาโอเคครับพี่อาบอกราคานิดหนึ่งครับพี่ครับ
ในงาน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จากปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ มาหาเราได้ที่บูธเดียวกับ Pro เอ็น จี นะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
บูธนี้ Banana Run นะครับโอ้มีหลายบูธเนี่ยผมถ้าผมเข้าทุกบูธผมต้องแย่แน่ๆเลย Rudy Project Barefoot นะครับ Active Peak Hammer Thailand มีอาวาลินร้านหมอแอร์อยู่นี่นะครับอาวาลินด้วยเพราะมีหลายร้านนะเนี่ยวันนี้ Topo Athletic มีรองเท้า Topo มาโชว์ด้วยนะ Topo Cyclone Cyclone สองนะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Spectre สอง มาทุกรุ่นเลยนะ อืมใช้ใช้ได้เสร็จแล้วนะครับ รับ bib แล้วก็ผ่าน Expo มาเสร็จปุ๊บ มาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายเอ่อ Official Merchandise Store นะครับมีเสื้อ Pride ด้วยนะครับ แล้วก็มีเสื้อแบบหลากหลายสีเลยนะเนี่ย น่าสนใจมาก เดี๋ยวแวะเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะ นี่แจ็คเก็ตนะครับ แล้วก็มีเสื้อที่ระลึก สีเขียวสีฟ้า สีเขียว สีชมพู สีแดง สีม่วง วิ่งผ่าเมืองนะครับ เอามาดูตัวจริงกันดีกว่า อ๋อเนี่ยตัวจริง สวยนะ เออ สวยๆ นี่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ อันนี้เป็นเสื้อเคนยา เสื้อเคนยา ไทยแลนด์ไตลี สวยงาม ก็มีหลายแบบนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครมาที่งานสนใจก็แวะมาดูได้นะ เป็นช่วงเอ่อตอนท้ายสุดของงานแล้ว หลังจากออกจาก Expo มาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ จุดที่ขายพวกเสื้อที่ระลึกนะครับ นี่นี่นี่วิ่งผ่าเมือง วิ่งผ่าเมืองครับ สีน้ำเงินสวยงามนะ อ่าโอเค เดี๋ยวต้องดูนิดนึงนะ นี่คือระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับที่ผมลงนะครับผมก็จะวิ่งจากมาบุญครองนะแล้วก็ไปทางปทุมวันเข้าไปทางถนนวิทยุ วิทยุออกลุมพินีเอาไม่อันนี้ เอ่อ อังรีดูนางเข้าลุมพินีเอ้ยเข้าลุมพินีเสร็จปุ๊บขึ้นวิทยุตัดสารสินนะวิ่งเพลินจิตเพลินจิตเสร็จปุ๊บไปเพชรบุรีศรีอยุธยาเสาวรีประชาธิปไตยอนุสาวรีย์ชัยนะครับ พญา ทางด่วนเหรอทางด่วนก็ตรงนี้ต้องเป็นถนน อ๋อพระรามหกแล้วก็เลยมานิดนึงแล้ววิ่งเส้นนี้เหรอ เอ่อนี่ริมทางรถไฟมั้ง พิษณุโลกเข้า พระบรมรูปทรงม้าลาดดำเนินโอ้สวยนะแล้วก็มาที่ เอ่อภูเขาเขาทองเขาทองเสร็จปุ๊บมา เอ่อ เสาชิงช้าแล้วก็เข้าสนามชัยเข้าฟินิชที่สนามหลวงนะครับนี่คือเส้น ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับเพื่อนๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับเราก็กำลังจะกลับแล้วมารับบิบเรียบร้อยใช้เวลาไม่นานครับประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับเตรียมเอกสารมาให้เรียบร้อยบัตรประชาชนสำคัญนะครับห้ามลืมนะฮะแล้วเราไปเจอกันที่จุดสตาร์ทของ Amazing Thailand กรุงเทพมาราธอน ไปเจอกันที่จุดสตาร์ท ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับผมบ๊ายบาย